สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Make Room อีกแล้ว ซึ่งจะบอกว่าเราสามารถ custom ของเองได้ด้วยนะ แต่ว่าส่วนตัวเลยอะทุกคนคือไม่เก่งกับการ custom ของ แต่ว่าเราจะลองดูนะคะว่ามันเป็นประมาณนี้เนอะสมมติว่าอันนี้เราจะทำเป็นโต๊ะแบบโต๊ะบุฟเฟ่โต๊ะบุฟเฟ่แบบโต๊ะจีนอย่างนี้ใช่ปะเราก็เอาน้องขึ้นมาอย่างนี้ได้ นี่แล้วก็แบบเอาไปใส่ขาอะไรอย่างนี้เนอะทุกคน งงมากว่าถ้าเราอยากจะสร้างสิ่งของสักหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ย แล้วเราจะ กด save มันยังไงวะ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่เมนูหลักของเราก่อน เราจะไปลองแต่งห้องดีกว่า นี่เราจะเริ่มมากับห้องเปล่าๆแบบนี้เลย แล้วก็วันนี้เรา ทำเป็นห้องอะไรดีอะห้องนอนก็ยังไม่ได้ทำ เราทำเป็น camper ไปใช่ไหมวันนั้นเป็นรถบ้าน แล้วก็ เป็นอะไรนะห้องอ่านหนังสือ เราทำห้องเป็นไซส์ประมาณอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็เราสามารถเปลี่ยน shape กำแพงได้ โอ้โห มันจะมีไอ้พวกแบบอย่างนี้ ซึ่งคิดว่าเราน่าจะ อย่างนี้ได้ แต่ว่า พี่คะองศาไม่ตรงกันมากเลยค่ะ ดูดิองศาแบบ <laughs> แล้วก็มีบันไดด้วยซึ่งตรงเนี้ยมิ้นสงสัยว่า เราอะน่าจะสามารถแบบทำชั้น2ได้ อุ้ยแล้วถ้าเราโค้งๆอย่างนี้มันใช้กับอันนี้ได้หรอ เราน่าจะต้องเตี้ยลงเหรอ หรือว่าเราต้องขยายไอ้นี่เพิ่มปะ เฮ้ยนี่ไงพอดีเลยอะ เราก็วางอีกทีหนึ่งได้ สวบไปแบบนี้ อุ้ยน่ารักอะ อุ้ยเป็นห้องนอนเลยแล้วกันอันนี้ มินยังงงๆกับเกมนี้อยู่นะคะ ต้องขออภัยด้วย เราทำข้างล่างแถวๆตรงนี้แหละให้มันเป็นแบบโซนนอน แล้วก็แน่นอนค่ะ เราชอบการแบบยกระดับอยู่แล้ว แล้วก็กำแพงเนี่ยเดี๋ยวนะ จริงๆฝั่งนี้ก็เหมาะกับเป็นแบบพวกกำแพงลายๆอยู่ทุกคน แต่เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนสีเอานะคะ อันนี้เป็นความแบบไม้ๆป้า อุ้ยเดี๋ยวนะ ไม้แบบนี้หรือว่าไม้อุ้ยไม้อันนี้ก็สวยอะ แล้วฝั่งนี้เป็นความแบบไม้ขาวเหรอ เป็นความไม้อย่างนี้เหรอ เราเอาไปทางแบบติดเหลืองนิดนึง ติดเหลือง อย่างนี้ประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็พื้นด้านบนเอาเป็นแบบพื้นไม้ไหมอันนี้เปลี่ยนฮะ what เปลี่ยนสีไม่ได้หรอข้างบนอะ อ๋อ มันเปลี่ยนไปด้วยกันเลยนะคะทุกคน มันคือ สิ่งเดียวกัน เห็นปะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใช้เป็นพื้นไม้อย่างนี้แหละ แล้วก็อันนี้น่าจะต้องเปลี่ยนหน่อยเพราะว่ามันไม้แบบ มันไม้เลยอ่ะ อุ๊ยมีอะไรอย่างนี้ด้วย น่ารักอ่ะ ใช้เป็นอย่างนี้ดีกว่า ดีปะหรือว่าเรียบไปเหอะ เรียบไปเลยแล้วกัน มันจะได้ ไม่ลายหูลายตาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ความสีใช่ปะ สีฟ้า สีฟ้าก็ดูน่ารักดีนะ เป็นฟ้าแบบฟ้าอ่อนๆ เตียงเนี่ยเราก็สามารถบิวได้ด้วยใช่ไหมทุกคน เนี่ยเราสามารถแบบทำอันนี้ให้มันเป็น feel หัวเตียง แล้วก็อันนี้เป็นความแบบเตียงเนาะ ก็มีฐานอะไรอย่างนี้มาให้เราแล้ว เราก็ วางเตียงไปได้เลย จากนั้นมันก็จะมีผ้าห่มแบบนี้ ซึ่ง ไออันที่เราใช้อะทุกคนมันก็เหมือนเป็นผ้าป่ะมัน น่าจะเป็นผ้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกผ้าห่ม วางไว้ ตรงนี้น่าจะต้องใหญ่อีกสักทีหนึ่งโอเค หมอนอันนี้วางได้แบบ2อันแล้วเนอะ เราก็วางเป็นหมอนไป2อันเลย อย่างนี้ทุกคนโอเค ทีนี้นะคะตรงหัวเตียงอ่ะเราเอาเป็นแบบสีขาวไหม เอ๊ะหรือว่าจะเป็นแบบสีเข้มไปเลย ตรงนี้เราปรับให้เป็นแบบสีอ่อนๆลงมา เอาเป็นสีนี้แหละ แต่ว่าเราจะอ่อนลงมา สักอย่างนี้เนอะแล้วตรงนี้เราก็ใช้เป็นสีเข้มๆไปนะคะ ส่วนผ้าปูที่นอนไหนแรนดอมสี เฮ้ยแต่ผ้าปูที่นอนวินชอบผ้าปูที่นอนสีนี้มากเลยอะ ฟ้าเหลืองอะฟ้าแบบฟ้านี้อะแล้วก็อันนี้เป็นความเหลืองแบบเหลืองเลมอนนะทุกคนเนี่ยมันน่ารักมาก ทีนี้เราเอาพวกแบบโคมไฟ อย่างนี้ สีนี้ก็สวยดีนะคะ หรือว่าเราเอาเป็นแบบสี ตรงนี้เป็นความสีขาว อย่างนี้ก็สวย แล้วก็หน้าต่างแหมหน้าต่าง มีความแบบหน้าต่างโค้งอุ้ยทุกคนหน้าต่างโค้งอย่างนี้ก็น่ารักอะ แต่ไอ้นั้นเราโค้งแล้วเราเอาเป็นเหลี่ยมบ้างไหมหรือว่าเป็นกลม เหลี่ยม เหลี่ยมอันนี้ก็คือจะมีผ้าม่านมาให้เลยอ่ะ อู้ สิ่งนี้เราใช้สิ่งนี้ดีกว่า แล้วเราก็เปลี่ยนสีผ้าม่าน โอเค เราเปลี่ยนสีผ้าม่านให้มันเป็นสีแบบครีมครีมนะ อ่อนลงอีกได้ปะ ประมาณอย่างนี้แล้วกัน อุ๊ยน่ารักอ่ะ ส่วนสีขอบหน้าต่างเนี่ย เราเปลี่ยนให้มันแบบ อ้าว อันนี้ไม่ใช่ขอบหน้าต่างเหรอ อันนี้สินะขอบหน้าต่าง ขอบหน้าต่างเราให้มันแบบ เข้มเหมือนกับหัวเตียงไปเลยนะคะ หัวเตียงเรา สีนี้ถูกแล้วเนอะ แล้วก็ฐานเตียง ฐานเตียงก็สีเดียวกันแบบนี้ ทีนี้ก็จะเป็นพวกแบบ ทีวีไหม วางทีวีไว้ปลายเตียงอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีเป็นแบบตู้นี้ ตู้นี้ ตู้นี้ และแน่นอนเราชอบตู้นี้เลย แล้วก็เอาทีวีนะคะมาวาง เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนสี อิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ป้า อันนี้เป็น feel ทีวีไหม เฮ้ยอันนี้สิอันนี้ทีวีอันนั้นมันเหมือนจอคอม แล้วก็มันจะมีเป็นเหมือนทีวีติดผนังหรือเปล่า นี่นะคะ อย่างนี้ แต่เราใช้เป็นแบบตั้งโต๊ะอย่างนี้แล้วกัน แบบนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนสีโต๊ะตรงนี้นะคะ ให้เป็นสีขาวไม้ เลิศ ทีวีก็เป็นสีดำแบบนี้แหละโนดีแล้ว เดี๋ยวเราเอาเป็นแบบชั้นไม้ไว้อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็อยากจะวางต้นไม้ห้อยๆมีไหมต้นไม้ห้อยๆที่ มันห้อยลงมาเองอะ ถ้าเราวางเป็นกระถางอันนี้ แล้วก็เอาต้นไม้พออุ๊ยนี่ไงมันก็จะแบบ ระยงระยางแต่ก็คือ ไม่ตรงเลยอะ วางอีกกระถางต้นไม้อะเราแบบ ไม่ย่อท้อเรื่องกระถางต้นไม้จริงๆอันนี้เราจะย่อไซส์ลงนะคะแล้วก็เปลี่ยนสีกระถางให้เป็นสีขาวไปเลยอย่างนี้ จากนั้นก็คั่นกลางด้วยแบบหนังสือ แล้วก็อยากจะห้อยอะไรอย่างนี้อีกทีหนึ่งด้วย เราจะห้อยให้มันแบบ ระยงระยางลงมาแบบนี้เลย แล้วก็หนังสือ เฮ้ยจริงๆเราวางเป็นแบบอะไรอย่างนี้ก็น่ารักวางไว้แบบเนี้ยทุกคนกีตาร์นะคะวางไป แล้วก็ มีกระจกด้วยอะ วางกระจกไว้แถวๆตรงนี้ แล้วมันก็จะต้องมีพวกแบบตู้เสื้อผ้าไหม นี่ไง เขามีตู้เสื้อผ้าให้ โซฟงโซฟาโซใจ เราวางไว้ตัวหนึ่งก็พอมั้ง ย่อไซส์หน่อยแล้วกัน เปลี่ยนสีสักหน่อยนะคะไหนดูซิมีสีอะไรบ้าง จริงๆโซฟาเป็นสีฟ้าก็สวยเหมือนกันอะแล้วก็สีเขียวอันนี้ก็สวยอุ้ยทุกคน เราเปลี่ยน สีตรงนี้ให้มันเป็นสีแบบ สีเดียวกัน จะได้ดูเหมือนเฮ้ยอันนี้มันมาเป็นเซตนะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ตู้ด้วยปะ ตู้ถ้าเราใช้เป็นสีเขียวล่ะ ชอบความเขียวนี้อ่ะวิน่ารัก อันนี้เป็นสีนี้ดีอยู่แล้วอะ แต่จริงๆเป็นว่าเราไม่ต้องมีตู้ก็ได้นะเรามีแค่แบบ กระจกอะไรอย่างงี้ปะหรือกระจกลบทิ้งไปก่อนลบทิ้งก่อนหนึ่งทีเราใส่อะไรในห้องนอนดีอะจริงๆก็ใส่โซฟานั่งเล่นน่ะแหละ หรือว่าแบบเป็นโซเอ้ยนี่ไง พักผ่อนได้อย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนสีขานะคะให้เป็นสีขาวตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้มันเป็นสีเขียวอย่างนี้แล้วเราเอาตู้อันเนี้ยมาบิวต่อได้ด้วยนะทุกคน วางไว้แบบอย่างเงี้ยแล้วเราย่อใส่ทีวีสักทีหนึ่งใช่ปะเพราะว่าทีวีมันเมื่อกี้มันกินเข้าไปในตู้นะคะเดี๋ยวนะเราใช้เป็นตู้ สีขาวก็ดูน่ารักดีนะ เดี๋ยว เราขยายอันนี้เหรอแล้วเราก็เอาเป็นแบบ นี่ กั้นไว้หนึ่งทีเอา สีคือบอได้ สีมันเป็นไปตามห้องของเรานะคะทุกคนเอาเป็นว่าโอเค เราจะทำตามที่เขากำหนดแล้วกันเนอะแล้วก็เราไปเอาไอ้นี่มา ตู้เสื้อผ้า นี่เมื่อกี้อันไหนอันนี้ปะ นี่เราก็จะวางตู้เสื้อผ้าแอบไว้ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ สีตู้เสื้อผ้าอันนี้เราก็ใช้เป็นแบบไม้ๆไปเลยแล้วกันเนอะ อย่างนี้ก็น่ารักดี มันมีตุ๊กตาอันนี้ด้วยตุ๊กตาเบล น่ารักมากอะ เปลี่ยนสีได้ไหมลูก สีดำแหละน่ารักแล้ว แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้เหมือนโคอาล่า เราใช้เป็นเจ้าตุ๊กตาแมวอันนี้ดีกว่า ย่อไซส์ลงไป วางไว้บนเตียงนะคะ นี่เราก็ใส่ต้นไม้แล้วก็กรอบรูปนะคะ กรอบรูปด้านในตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นหัวใจอย่างนี้แล้วกันดูน่ารักดี แล้วก็มีพวก wall decor wall decor นี้คือ เปลี่ยนสีสิลูก อ๋อ เป็น feel อะไรอย่างนี้ทุกคน โอเค โอเค แต่ว่า ไม่ค่อยเข้ากับบ้านเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็ก้อนเมฆเหรอวิทุกคนดูดิวิ ลบไอ้เจ้าอันนี้ทิ้งก่อนวิเราติดไว้อย่างนี้น่ารักมากอ่ะ ติดไว้เป็นอันแบบเล็กๆ อันนี้มันคือก้อนเมฆใช่ไหม หรือครัวซองวะมันเอ้ยมันเป็นครัวซองได้เลยอ่ะ เนี่ยวิน่ารักมากเลย ตรงนี้จริงๆเราติดเป็นแบบ ตกแต่งอะไรอย่างนี้ได้ ให้มันเหมือนแบบเฮ้ยห้องเราตกแต่งด้วยอิฐด้วยหินด้วยปูนนะเว้ย อย่างนี้เอ้ยเอ้ยน่ารักดีทุกคน คือเกมอ่ะมันน่ารักอ่ะทำอะไรมันก็คือแบบน่ารักไปหมดอ่ะใช่ปะล่ะ นี่หน้าต่างเราเอาขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้เหมือนเป็นแบบนาฬิกาที่แบบตุ๊ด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 เราจะต้องมีนกออกมา เอาคนที่ชอบซ้อนพรมแบบเราอ่ะ มันอดใจไม่ไหวหรอกนะบอกเลยแล้วเหลืองอันนี้ ตรงนี้เหลืองตรงนี้ฟ้าทุกคนเลิศใส่น้องหมาให้ด้วยหนึ่งตัว พร้อมกับที่อุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อไอ้นี่ป้าเหมือนชั้นกระโดดแมวอ่ะ เนี่ย อันนี้เหมือนเป็นแบบที่นอนน้องแมวที่นอนน้องหมาอย่างนี้ไหมนี่ไงมันมีแบบเบสน้องอุ๊ยอันนี้เอาออก เราเอาเป็นสีเดียวกับของเราไหม ฝานี้ใช่ปะแล้วก็ด้านในนะคะ เป็นสีเหลือง เหลืองนี้ เอออย่างนี้แล้วก็เอาน้อง ขึ้นไปนั่งข้างบน อยู่ข้างบนนะลูกอุ๊ย เจ้าน้องคนนี้เนี่ย เราเอาเป็นแบบ น้องกำลังนอนอยู่อย่างนี้ โอเค อุ๊ยมีน้องหูตกด้วยว่ะ ว้าย น้องหูตกน่ารักจังลูก เลี้ยง3ตัวไปเลยค่ะ แล้วก็ติดไฟให้น้องสักทีหนึ่งนะคะ ไฟเราติดเป็นอันนี้ น่ารักมากลูก อุ้ย ไอตุ๊กตาเห็ดอยู่ไหนอะ นี่ไง เอาไว้เป็นเพื่อนน้องเลยนี่อุ้ย โคตรน่ารักเลยลูก เสร็จแล้วห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่แบบเรียบๆแต่ก็มีความน่ารักอยู่เนาะด้วยความแบบสีสันอะไรอย่างงี้ก็ไม่อยากจะให้มันเป็นแบบสีครีมสีอะไรอย่างงี้มากเกินไปก็เลยแบบเลือกผ้าปูหมอนเอยอะไรเอยเนี่ยมันมีความเหลืองกับฟ้านะคะ แล้วก็ที่นอนของน้องไปด้วยเลยนี่มันจะได้ดูแบบมีอะไรขึ้นมานิดนึงอย่างงี้วิทุกคนดูดิ ดูน้องนอนดิน่ารักก็ถ่ายรูปก่อนมุมนี้เลยแล้วกันถ่ายเลยนี่ อีกห้องนึงดีกว่าอีกห้องนึงดีกว่าเราไป ทำเป็นแบบ ห้องเล่นเกมกันไหมเอ้ยนี่ไง gamer room พอดีเลย อุ้ยโอ้โหเราเล็กแค่เนี้ยนะเอาแล็ปท็อปออกโอเคแล้วก็เอาโต๊ะออกเอาเก้าอี้ออกจากนั้นเราก็ทำเป็นโต๊ะคอมอันใหม่โอ้ เดี๋ยวนะเข้ามุมเหรออุ้ยใหญ่ไปใหญ่ไปสำหรับห้องมากนะคะลบเตียงออกให้หมดนะคะจะได้เป็นแค่ห้อง game room สรุป เดี๋ยว request ไอ้นี่อีก request เตียงซึ่งเดี๋ยวนะอยากจะทำเป็นแบบ ที่มันเป็นโค้งๆอย่างนี้ดูน่ารักดีนะคะ อันนี้เหรอเรา ปูมาเลย ขอแปะเขาเรียกว่าอะไรอะบัวปะ บัวข้างล่าง โอเคลบให้หมดทั้งห้องเลยนะคะแล้วก็ หน้าต่างเนอะหน้าต่างเราเอาไว้ตรงนี้แหละดีแล้วเนอะ แล้วก็เอาโต๊ะทีเนี้ยเรา จะเอาโต๊ะอันไหนดีอะเราก็บิวของไม่เป็นด้วยไม่รู้ว่าจะเอามาใช้ยังไงอะ ใช้เป็นโต๊ะนี้แล้วกันนี่ แล้วก็คอม เราน่าจะต้องตั้งเป็นแบบ2จอเราต้องย่อยังไงก็ได้ให้ เราสามารถวาง2จออย่างนี้ได้นี่ไง โอเคทีนี้ก็ ขอแบบ แวะตกแต่งก่อนได้ไหมเราอยากจะตกแต่งอันนั้นด้วยระแนงไม้นี่ทุกคน เราจะติดระแนงไม้ไว้นะคะ จริงๆอันนี้คือสวยเลยนะสีเนี้ยกับแบบถ้าเราใช้โต๊ะคอมสีขาวหรือสีดำอะไรเงี้ยมินว่าอันนี้ก็สวยดีนะคะ เอาโต๊ะคอมเข้ามาวาง โอเคแล้วก็ ชอบความจอคอมสีขาวอะ นี่แล้วก็โต๊ะคอมเราเอาเป็นสีขาวไปด้วยเลยแล้วกันเนอะ ขาไม้แล้วกันชอบมากโอเคมันก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะทีนี้ก็ต้องเอาอะไรอีกเก้าอี้ก็จะมีเป็นแบบนี้วิเดี๋ยวเสร็จแล้วเหรอ What เฮ้ยได้ new item ได้ไอ้นี่มา CPU ตัวนี้คือสันหลังยาวดีมากเลยทุกคนไม่ได้ <laughs> สันหลังยาวกูจะบ้าสันหลังยาวอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพนักพิงสันหลังยาว <laughs> ขออภัยค่ะแล้วอันนี้กับอันนี้ต่างกันยังไงอ๋อมีที่เท้าแขน งั้นเราก็ใช้ อันเดิมของเรานี่แหละเนอะ ที่เราใช้จากรอบแรกที่เราเล่นแล้วก็ไหนดูสีแรนดอมสีของเขาก็คือจะมีความแบบ จูจ๊าดมากนะเราเอาเป็นวิสีเหลืองเหรอ สีเหลืองแล้ว ด้านหลังก็เป็นสีเทาอย่างนี้เหรอ เราขาวไปเลยดีกว่ารอบนี้โอเคจะได้ดูแบบคลีนคลีนนะคะแล้วก็ขอเปลี่ยนสีผ้าม่านตรงนี้นิดนึง อยากใช้เป็นสีเขียวเขียว เขียวนี้อีกแล้วอะถูกใจมากกับสีเขียวนี้ปกติเป็นคนที่แบบไม่ชอบสีเขียวแต่ชอบสีเขียวแบบนี้ <laughs> โอเคทีนี้ก็ ด้านหลังด้านในตรงนี้เราเป็นสีขาวจะสวยปะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ เฮ้ยได้อยู่นะแล้วเราไปใช้เป็นกำแพงสีขาวใช่ปะ ที่คราวที่แล้วเราทำแล้วมันไม่ค่อยแบบถูกใจสักเท่าไหร่อ่ะ เนี่ย ทำเป็นแบบนี้ได้เลยโอเค จากนั้นก็กระถางต้นไม้นะคะชอบมากเดี๋ยวนะเราเอาไอ้นี่ก่อนดีกว่าเอาเป็นตู้ที่เอาไว้วางของอะไรอย่างงี้เก็บคีย์บอร์ดว่าไปคีย์บอร์ดเรายังไม่ได้วางเลย แล้วก็จะวางเป็นตู้อันนี้ไว้นะคะ อย่างนี้แล้วก็หูฟังนะคะทุกคนเราเอามาตั้งตกแต่งไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ สวิตช์ต่างๆตั้งไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็อันนี้อะไร นี่ก็เกมเหมือนกันเหมือนพวกแบบ Steam Deck อะไรอย่างงี้ปะ แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ สายไฟเหรอนี่ไง Gaming PC มาแล้ว นี่ เราเอา ไอ้นั่นวางไว้ แล้วเอาคอมเราเนี่ยหันออกมาอย่างงี้ใช่ป่ะเพราะว่าเขาจะต้องชอบแบบโชว์เครื่องข้างในกันเราโชว์ไฟอย่างงี้โอเคสวิชเนี่ยเราเอา เปลี่ยนสีไปเลยแล้วกัน วิ น่ารักอยู่อุ๊ยอันนี้คือใช่อันนี้คือใช่แล้วก็สีหูฟังนะคะสีอุ๊ยเมื่อกี้ก็สวย ชมพูก็น่ารักอ่ะแต่ก็ชอบความขาวๆอยู่ดีอ่ะทุกคน เฮ้ย อันนี้ก็สวยนะโอ้ยแต่มันเป็นอันเดียวกันไปทั้งแท่ง อันนี้ได้อยู่ เหมือน มาสคอตช่องมิ้นเลยอันเนี้ย สีใช่เลยอ่ะเราเปลี่ยนด้านบนนะคะ ให้เป็นสีขาว น่า ใช่เลยที่น้องใช้อันนี้เป็นของน้อง เราตั้งชื่อมาสคอตช่วยกันตั้งชื่อมาสคอตหน่อยค่ะ อันนี้เราเอาไว้แบบ อย่างนี้ปะ ไม่มีจอตั้งเหรอ เราจะไม่สามารถหมุนจอได้เลยนะ วางลำโพงด้วยนี่ลำโพงเราจะเอาเป็น ขาวค่ะ ขาวเลย ขาวให้หมดข้างหลังจริงๆข้างหน้าเป็นสีดำข้างหลังเป็นสีขาวก็สวยดีนะ นี่อย่างนี้โอเคแล้วก็ อันนั้นแหละทุกคนอันเนี้ยมันคือคีย์บอร์ดเห็นปะมันมีไอเนี่ยปุ่มขึ้นลงซ้ายขวา ซึ่งเราอ่ะก็ไม่ได้ดูไงเพราะว่าเราคิดว่ามันจะต้อง <laughs> มีปุ่มมาแน่เลยไม่จ้าไม่มีปุ่มนะ ปุ่มอาจจะยังนะ นี่แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นแผ่นรองเมาส์แหละค่ะ แล้วก็อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเมาส์ใช่ใช่เลยคราวที่แล้วก็ไม่ได้วางเมาส์ด้วย แล้วก็อันนี้เป็นพวกแบบเครื่องพรินท์ก็ทำงานไปด้วยเล่นเกมไปด้วยเอาเราเอาเครื่องปริ้นวางไว้ด้วยแล้วกันเนาะ แผ่นรองเมาส์เราจะใช้ สีเขียวอันนั้นแหละ นี่แล้วก็ คีย์บอร์ดสีขาว อุ๊ย อุ๊ย เละเทะไปหมด คีย์บอร์ดสีขาวแล้วก็เมาส์ก็ เมาส์สีส้ม <laughs> เมาส์สีขาวนะคะ อย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยตรงบริเวณนี้ทีนี้เราเอา กระถางต้นไม้อีกแล้วแหละ ไว้ในนี้ แล้วก็ตุ๊กตา ตอนนี้คือเหมือนมินยัง unlock ของไม่เยอะนะคะ มีหนังสืออะไรอย่างนี้ เราเอามาซ้อนๆกันเนอะ เปลี่ยนสีให้เขาเป็นคนละสีกันหน่อยไอ้หรือรอบนี้เราเอาเป็นอันนี้น้องใหญ่มาก <laughs> แล้วอ้วนด้วยลูก เปลี่ยนสีนิดนึง สีดำไหมสีดำอันนี้ก็ดูน่ารักดีนะทุกคนน้องอ้วนดีอะชอบ แก้วน้ำไหมแก้วน้ำสักหนึ่งแก้ว ฉันแบบ สั่งชานมมาเล่นเกม Enjoy อย่างนี้เราวางไว้เป็นของตกแต่งได้ป้าขนมปังอะเนี่ยทุกคนเหมือนเป็นแบบของเล่นอาจจะเป็นสกูชี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ตั้งไว้ เวลาเครียดๆจากตรงนี้ก็มาบีบเล่นอะไรอย่างงี้ได้นะคะแล้วตอนเนี้ยคือมินอยากได้แบบลิ้นชักพวกที่มันเป็นแบบสี <laughs> สีแบบน่ารักน่ารักเอามาตั้งไว้ในของจริงนะทุกคนแล้วก็ได้ไปเดินดูไอ้นี่มาด้วยเก้าอี้อ่ะเก้าอี้แบบ ergonomic ใช่ไหมพวกแบบสุขภาพหลังตอนนี้ก็คืออายุเริ่มเยอะอายุยังไม่ถึง3แต่ว่าก็อาการปวดหลังเนี่ยคือมินจะนั่งทำงานหน้าคอมคือค่อนข้างแบบฉ่ำนะคะทุกคนแล้วมันตอนเนี้ยคือมันเริ่มจะแหละเริ่มจะปวดหลังมากๆแล้วใช่ปะแล้วมินก็ไปดูเก้าอี้นะคะของ Ergotrend ค่ะทุกคนคือเราเนี่ย เป็นคนที่ไม่อยากจะบอกว่าตัวเล็กแล้วก็ไม่อยากจะบอกว่าเตี้ย เอางี้ฉันสูงไม่ถึง100ไม่ถึง160ก็คือเป็นไซส์หมา หมากระเป๋านะคะ คือถ้าเราสั่งเก้าอี้มาแล้วเราไม่ได้ลองนั่งบางทีมันสรีระแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันใช่ป่ะมินก็เลยไปลองนั่งที่ Ergotrend นะคะ แล้วก็ไปเจอเก้าอี้ตัวหนึ่งมาที่มันแบบไซส์เราแล้วการแบบรองรับหลังด้านหลังอะคือดีมากทุกคนแบบมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร auto อะไรสักอย่างนั่นแหละคือเราก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องเก้าอี้อะไรอย่างงี้นะคะ แต่พอนั่งไปอะเรา feel มันแบบ feel มันไม่เหมือนเก้าอี้ตัวอื่นเลยเว้ยฟงเยอะไปหน่อยทุกคนขออภัยค่ะ แต่ว่าอยากแนะนำจริงๆอะไปลองนั่งมาเองนะแบบไปลองนั่งแล้วพี่เขาก็แบบแนะนำดีมากมินไปเดินไอ้นี่มาไงเซนเอ้ไม่ใช่เซนทันทุย อะไรวะ เทอร์มินอลพระราม3นะคะ ไอตัว plus อะคือมันเหมือนมันจะปรับตรงเขาเรียกว่าอะไรที่วางแขนนะไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่มินจะเอาอันเนี้ยคือมันจะเป็นตัว Pro ใช่ปะมันจะปรับแบบที่วางแขนได้เราก็เลยแบบชอบปายาไปเลยบอกเลยฉ่ำด้วยความน่ารักของเราอะเราก็อยากจะ <laughs> พรมดอกไม้อีกแล้วอะแต่ทีนี้เราจะเปลี่ยนสีตรงกลมๆเขาเรียกว่าอะไรเกสรให้เป็นสีเขียวอีกแล้ว คุณผู้ชมจะบอกเขียวอีกแล้วเหรอ ให้เป็นสี ชมพูแล้วกัน โอเค ประมาณนี้เนอะตรงนี้ก็มีแบบลิ้นชักเอกสารนะคะ มีชานมไข่มุก มี แผ่นรองเมาส์ มีคีย์บอร์ด มีทุกอย่างครบแล้ว หูฟังเกม Nintendo PC เขาเรียกว่าอะไร CPU มีหมดแล้ว ฝั่งนี้เหรอ ความชอบในห้องเกมเลยอะคือจะต้องมีตู้เย็นเล็กเว้ย เพราะว่าบางทีอะเราไม่ได้อยากแบบว่า ลงไปหยิบของจากในครัวหรืออะไรอย่างนี้เว้ย คือเราอะสายแบบเดินวันละ19อย่างนี้ไง เพราะฉะนั้นอะเราก็จะชอบแบบมินิบาร์ตู้เย็นมินิบาร์ใช่ไหมเขาจะเรียกว่านี่แบบทุยมินิบาร์ปะนั่นแหละเราจะชอบวางไว้ในห้องที่เราทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเอาไว้แบบ กินขนม แช่ของจุกจิกที่เราสามารถไอ้นี่ได้แล้วก็พวกน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อมาแช่ในตู้นี้ได้มันไม่ต้องเดินไปไหนไกลแต่เครื่องปิ้งขนมปังไม่เกี่ยวนะคะ แค่เอาออกมาดู <laughs> เครื่องชงกาแฟเหรอ อันนี้เราก็คิดซะว่ามันเป็นแบบโหลกาแฟ เอ้ยแล้วมีความแบบเป็นชงเป็นชั้น เดี๋ยวนะ เราเอาอันนี้ออกมาตั้งไว้ก่อนเป็น feel เหมือนแบบโซนกาแฟของเรา อันนี้กาแปะไว้ก่อนหนึ่งนะคะ เอ้ยนี่ไงเครื่องทำกาแฟ เฮ้ย ใช้อันนี้แหละ อันนี้น่ารัก แล้วก็ใช้สีขาวค่ะ เราจะใช้สีขาวกับสีแบบสีเทาอ่อน อันนี้คือน่าจะปุ่มปะ ปุ่มเป็นเทาเทานี้แล้วก็อันนี้ก็ เป็นเทาอ่อนอย่างนี้ สวยงาม วางแก้วเป็นแบบ feel แก้วกาแฟอย่างนี้ วางไว้แล้วเราเติมเอฟเฟกต์ได้ฉ่ำ นี่ ร้อนจี อย่างนี้โอเค จริงๆแล้วมีแค่นี้ก็พอนะคะทุกคนไม่ค่อยแบบชอบวางของเยอะๆเท่าไหร่ แต่ก็จริงๆก็แอบแบบเป็นคนมินิมาร์ทอยู่พอสมควร แต่ก็ควรที่จะมีแบบตู้ที่มันเก็บซ่อนของได้ มันจะได้ออกแบบไม่ออกมาลกสายตาอะไรอย่างนี้ นี่ห้องกลมฉันน่ารักมากเลยคุณพี่ โอเคทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้2ห้องเนอะเป็นห้องนอนกับห้องเกมเนอะห้องเกมห้องทำงานอะไรอย่างนี้ซึ่ง ก็สนุกมากๆค่ะ ใครอยากให้ทำห้องอะไรเงี้ย คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ แบบอยากให้ทำห้องสามสาว Powerpuff Girl อะไรเงี้ย <laughs> เราก็จะลองแต่งดูแล้วก็เดี๋ยวจะลองไปศึกษาดูค่ะทุกคนว่ามันทำชั้น2ยังไงอะไรอย่างนี้เนอะไม่แน่ใจว่ามันทำได้หรือเปล่านะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมกัน ก่อนอื่นเลยต้องเซฟก่อน <laughs> เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I was a good girl, follow the rules girl, tried to make the whole damn world love me. But now I dance how I want, say what I mean. Got dreams too big to stay clean. Yeah, I was a good girl till I.